คนที่จะได้ขึ้นเวทีในฐานะไอดอลเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นสุดๆไปเลย ว่าแต่ วันนี้พี่อยากไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เจ้าพี่บ้า แต่ ช่างมันเถอะนะ ฉันมีชื่อว่าโฮชิโนะรูบี้ ตัวฉันมีความลับอยู่สองอย่างที่บอกใครไม่ได้ เมื่อ10 ปีก่อน ไอดอลระดับตำนานที่มีชื่อว่าไอ ถูก stalker คลั่งรักฆ่า และเธอก็คือแม่ของฉันเอง ส่วนอีกข้อหนึ่ง ตัวฉันยังหลงเหลือความทรงจำจากชาติที่แล้ว ร่างกายของฉันอ่อนแอมาตั้งแต่เกิดทั้งชีวิตของฉันอยู่ในโรงพยาบาลมาตลอด ความสุขเพียงไม่กี่อย่างของฉัน คือการได้เป็นโอตะไอดอล โดยเฉพาะไอวงดีโคมาจิ ถึงแม้ว่าแสงของชีวิตของฉันจะดับลงไปแล้ว แต่ฉันก็ยังได้ยินเสียงของไอก้องอยู่ในหัว พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าฉันได้เกิดมาเป็นลูกของไอ ช่วงเวลาหลายปีก่อนที่หม่าม้าจะเสีย มันเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าของฉัน ฉันจะเป็นเหมือนหม่าม้าให้ได้เลย ให้ตายสิฉันมัวแต่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่เนี่ย ต้องรีบไปเตรียมตัวแล้ว ไปก่อนนะคะหม่าม้า ขอขอบคุณทุกคนที่มารวมตัวเพื่อดูโชว์ของพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอเชิญพบกับการแสดงแรกของพวกเราในเพลง Star T Land
難しいこと考えるよりももっとスイートな愛を感じてたいの。いいも悪いも見た目じゃない。おとなしいそんなことさ冷めるの。 Be alright 今は海にお任せ。 Be alright 君はどっちがいい。大切なことはそう見えないの。そうこれがさ綺麗乗っていこうよ。きっときっと終わらないからさ。手を振り回してまだまだ行くよ。そうこれがさ綺麗もっと騒いできっときっと終わらないからさ。手を振り回してもっと騒いで楽しみたい君と。
มาค่ะ
ยังค่ะยัง
ทำได้ก็ได้นะ วันนี้หนูทำได้แล้วนะคะ และจะพยายามในส่วนของมาม่าให้เต็มที่ คอยดูหนูจากบนฟ้านะคะ หนูจะเป็นไอดอลตัวท็อปเหมือนอย่างกับมาม่าให้ได้เลย